ใส่เพราะมันดังสิ
เปิดวะ สวัสดีค่ะโบวนาชาแนลค่ะ
อย่างเข้ามันเอา
เปิดเองเปิดเอง
มื้อนี้
เขินนี่เขินครับช็อตนี้เขิน
มื้อนี้เฮ็ดไก่อบฟางแล้วค่ะพี่น้องนี่เพิ่งสิโซ่ไก่เนาะ ไก่อบฟาง พอขวดสองคนแล้วค่ะ เชฟบิ๊กกับเชฟมาเนาะ เชฟนี่ เชฟนี่
จบ
เชฟมานะคะเชฟมา เออ กูทางนอกก็มีเดี๋ยวไล่ต่อไป
โอ้
อะไรกันยังก่อนเชฟ เออ อะไรใส่ยังก่อน
ขั้นตอนแรกก็ต้อง เคี่ยวพริกก่อน
ใส่ยัง
มักก็
เออใส่บุใส่พริกน้ำบ่
บ่ สิตำกระเทียม
เออตำกระเทียมแล้วก็อันหัวจิ้งไข่เนาะ
เดี๋ยวก็น้อง
วันไหนหัวจิ้งไข่บ่
นี่
มีดได้ใส่ มีด เอาอะไรบ่หัวจิ้งไข่
เมื่อไร
มาค่ะมาเอาหัวจิ้งไข่ มาตามมาตามมา หัวจิ้งไข่ก็เหี่ยวเหี่ยวค่ะเพราะว่า
วันนี้วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาเข้าคูหากาเบอร์2นายวิทยาโลมาการเบอร์2เบอร์2เบอร์2เป็นนายกเทศมนตรีตำบลนาเรือง
ยามแรง ยามร้อน บ่ค่อยงามปานใด
พร้อมด้วยทีมบริหารพัฒนายุคใหม่โปร่งใสตรวจสอบได้ประกอบด้วยนายวิทยาโลมาการอดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแสง
มีหมู่มาเล่นบ้านนำเนาะค่ะก็เลย สิเฮ็ดไก่อบฟาง สู่กันกินเนาะค่ะ
อดีตครูโรงเรียนนาเยียศึกษารัชมังคลาภิเษกจบปริญญาโทบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น UAE เป็นนายกเทศมนตรี
พอบ่
นางสุตยาวีศรีวนา
อีกอันหนึ่ง
อดีตข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี
สาวแบมนะคะเป็นคนถือกล่องพี่น้อง
ตำแหน่งเจ้าพนักงานบัญชีชำนาญงานจบปริญญาตรี
สาวแบมเขาก็มาแต่โรงเรียน ถ่ายคลิปให้เนาะค่ะ <laughs> มาค่ะ พ่อบ่เชฟ
โอ้ใส่ปี
บัวใช้สาร
สวัสดีค่ะ
อ้าวหมดขั้นตอนได้แล้วเชฟ
ไม่
เนี่ยมาเติม ไก่อบเบียร์ ไก่อบเบียร์
อันนี้ยังคะเชฟ อันนี้ยังนี่
กระเทียม
กระเทียมกับอะไร
กับพริกไทย
กระเทียมกับพริกไทย
นะคะคุณผู้ชม
หลอดบ่ แขนเชฟกับสาก็ซ้ำกันแล้วพี่น้อง
ผ่านได้บ่ไม่
เอาหัวจิ้งไข่ไปล้างก่อน
อ่างแล้วบ่
เอาไปละ
ขยับ
ขยะขยะใช่ไหม
มิน บางอันนี้โบบอกว่าบ่มีแนวฝานเปลือกเนาะ
อะไร
ฝานเปลือกมะม่วง
บ่แม่นเฮาว่ามันบ่มีอัน มีดสองคม
คือเมื่อยนี่
เบิ่งเด้อเบิ่งหน้าเชฟเด้อพี่น้อง
มันบ่เข้าใจ
<laughs>
มันบ่เข้าใจเขาว่ามีดเอาไปฝานมะม่วง
ตายได้บ่
เดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยวมันต้องอันนี้
เอาหลามมันออกกัน หมายถึงว่าข่อยสิเอาต้นมันนิดนึงนะ อะไรอยู่
อันนี้
แค่ใส่นี่นะพวกนั้นก็เอาหยัดมัน
ไก่สองตัว มึงดูไก่ อู้นะคะไก่ในกระมังสองตัวนะคะ
บ่ไหวบ่ไหว ทิมทิมทิม
อาหารเรื่องราวป่า
นี่เหี้ย
มาพี่น้องมาเบิ่ง
กูสิมัดไปจังได๋วะ
มันเป็นไผมา
นี่ล่ะ เขาสิเอาเสียใส่จังไดนี่มันคือตัวใหญ่
ปีหอยมา เนี่ยก็ต้องจำตัวไก่
นี่เราต้องปกสองตัวใช่ไหม
แล้ว
ใช่เขียน ไม่ใช่เขียน
พี่น้องมาเบิ่งปีบอันนี้ ยืมเกือบเลย ว่านี่บ่ พี่น้อง เจ็ดไก่ มีหอดเจ็ดข้างยาวบานนี้ เบิ่งสภาพปีบที่จะเอาไปอบไก่อะพี่น้อง ตามยถากรรมคือเก่าหั่นละ <laughs> เอาสามีมาค่ะนำมา อันดับแรกเอามาล้างก่อนนะคะ มาเด้อล้างปีบ เอาสุด ล้างทำความสะอาดก่อน เอาไปให้กินนะคะ
แป้งอันนี้
โอ้ยตื่นอยู่ขอด้วยนะ ให้อยู่บ่ ถูออกเพราะมัน บ่เปื้อนแห้งค่ะ เราแต่ข้างใน
มาเหมือน
มา ฟังขั้นตอนได้เหรอ มียังแน่ได้หัน กระเทียม
ผงแซ่บ
ผง
ผงนัวผงนัว
ผงแอบแซ่บ
ผงแอบแซ่บ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งตอน
ไม่ใช่อีกเลย
เจียวไก่ อบในอัน ปีบเลยเด้อค่ะ ว่าจะเป็นแนวใดตอนนี้ขอตัวเฮ็ดก่อนค่ะ
เอาลงเบิดทำมึงเอา
มาค่ะพี่น้อง ขั้นตอนเฮ็ดน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มหวานบ่
อืม
ยิ้มหวาน
น้ำจิ้มหวาน มีถั่วลิสงบ่เขาเอิ้นถั่วหยังวะ
ตัวนี้สม
ถั่วลิสง
พอดี
ตัวดิน
หรือว่าถั่วดิน
แม่นอยู่บ่ล่ะ
ถั่วลิสงภาษาไทย
ตัวดินนะ
ถั่วดิน
วัชดิน
นี่นะคะ
เฮ้ย
แล้วก็
แล้วตำพริกแบบนั้นเนี่ย
เออตำละเอียดไม่เยอะ
แบบพริกสด
เดี๋ยว
ก่อนเนาะ
ให้ที่หลัง น้ำจิ้มเฮ็ดที่หลัง แล้วก็ผงชูรสบ่ผงชูรสน้ำปลา มะนาว
ผงชูรส
เอามาใส่
เฮ็ดจังไดเขาเฮ็ดให้มันแบบหยืดๆวะ
น้ำตาล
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 มาค่ะพี่น้องบัก
ไม่ใช่น้ำตาล
น้ำตาลจะไปตรงน้ำเชื่อมหรือเปล่าหรือ
น้ำเปล่าอยู่บ่
น้ำเชื่อม
ว่าเออน้ำเชื่อมหรือเปล่า
บ่มันต้องเป็นน้ำตาลปี๊บนะ
เออ
แต่มันบ่มีไง
บัวกันถ้าเขาก็เสื่อมน้ำตาลต่างแบบว่าเสื่อมสีไฟนะเห็นบ่
นี่น้ำตาลปี๊บ
อืม
ยืดยืดยืด
อ๋ออ๋ออ๋อ
น้ำตาลเป็นละลายอู้
มันสิโดนที่ล่ะ
อันนี้สูตรรวมๆกันเด้อค่ะพี่น้อง
นี่หยังบอกยังว่าหัน
มันสิโดนที่ล่ะ
เออ
สูตรนี้บ่
ขัวเออนะ
ได้บ่นี่กระทะนี่
ก็ทานี้ได้
ตั้งกระทะบ่
เอาน้ำตาลใส่แล้วก็
มันควร
ขัวแล้ว
เกี่ยว
เขียว
ห่วยหัวจะมายืนบังกล่องพ่อใหญ่
อย่ามาขัวก็เขียว
เคี่ยวน้ำตาล
น้ำตาล ยังมัน
ใส่น้ำได้บ่
เกลือหรือเปล่า
ใส่น้ำหน่อยๆให้มันเป็นยางอยู่
ยังสู้รถเส้นหนึ่ง
ฮะ
ใส่น้ำเปล่า
ไม่น้ำตาลใส่
ตามกับแหลกเนาะกูเดา
น้ำบอกน้ำตาลน้ำบอก
ตูเข้าไปให้ตำแตกแห้งบ่
พ่อบ่ พ่อบ่
หมายถึงบางอันกับรสชาติเนาะ
พ่อบ่
เออ
อืม
Sugar Sugar เขียว
นี่ก็เคี่ยว
แม่
อะไรครับเนี่ย
กี่ยาเขาเอาไว้หน้ากำนำนี่หรอ
เขียว sugar หรอ
เอาไปเปิดไฟ
คือบวงเนื้อหน่อย
อ่ะตะหลิว
ทำไมไม่พอดีไป
เชฟใหม่ เชฟใหม่
เชฟไม่
มันไม่เหมือนน้ำเลย
ครับเชฟใหม่วะเนี่ย
บักนาว
ครับเชฟ
เต็มต้นเลย
เก็บมาเตี้ย บุหูเก็บเลย
ต้องรอให้น้ำเดือดก่อน แล้วก็ลดไฟลง เคี่ยวน้ำตาล
เออเชฟไม่วะ
ต้องเคี่ยว
เชฟไม่มาวะ
ต้องเคี่ยวพร้อมกับน้ำปลาเลย
อย่า ถ่ายบอกอยู่เงี้ยแหนบติละ ใส่ระบักนาว ขาดบักนาวครับพี่น้อง ขาดมะนาวจ้า มะนาวก็อยู่นี่นะคะ อุ้ยคือมือแท้ อุ้ย นี่ค่ะบักนาวอุ้ยคือมือแท้ อุ้ยคือมือแท้ นี่ค่ะ ได้บักนาวมาแล้วค่ะพี่น้อง
คือว่าจะตักออกก่อนแหละเอาไปตำพริกเป็นหอม
ตำพริกสดบอกมาแล้วก่อน
แล้ว
ได้แล้วมะนาว
พริกสดคือบ่แซ่บครับบ่ Thank you
มันบ่เหลือได้นี่มันต้องใส่อะไรเหรอ
บ่จะเฮ็ดจนกว่าน้ำมันสิ
เงิน
ค่ะเช
บก
เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะ
แม่นเคี่ยวจนกว่ามันสิบก
ฟ 4คน ไก่2ตัวยังไม่ได้อบตั้งแต่บ่าย 3
เดี๋ยวตาจะโง่เนาะ
เอียงเลย
มาแล้วค่ะไก่อบฟางค่ะพี่น้อง <laughs> ยังวัวแล้ว
มาสิจับให้
ตอนนี้ถึงขั้นตอน ขุดหลุม จนค่ำนะคะ
ทุกคนนี่ก็สิรู้
บรรยากาศ ค่ำแล้ว เห็นนะ คนเฝ้าไก่ แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง
มันเป็นหยัง
มันเป็นโดนละ
ลองเซฟใหม่
หืม
หลาเบิ่งบ่
ลาบหยัง
หลาไก่
เอาเลย
จะสิมาถามว่าบ่กินสาบไก่
ลาบเลย
เดี๋ยวมันกิน กินก่อน บ่ใหม่ตัวเชฟบี
อ่า
มาเด้อพี่น้อง โอ้ย บ่ได้บ่ได้
มา มาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
คุณว่า กี่รอบครับ
กำลังลงมือจ้า
ที่รอบกำลังพอดี
ไป
จุดเลย
เดี๋ยว จุดเทิงๆลง
จ้ะพี่น้องกำลังจุดไฟนะคะ ภาพอาจจะมืดแน่เพราะว่ามืดแล้ว
ไปคุณ
ขณะนี้เวลา
อยากไปห้ามมึงอย่าง
18:12 น.
ใช้มันนี่ไหมใช้มันนี่ไหม
น้อง
โอ้อยู่หรอก
น้องอยากลงด้วยน้องอยากดู
เดี๋ยวมาเบิ่งว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงนะคะพี่น้อง อ้าว ลงมือ
จะมานั่งดูกัน
จะไหม้หรือไม่ไหม้นะคะ
มันจะเขียน
ไก่ลิโก
แต่แกไปหาไฟแล้วมันไปนั่ง
แจ่วไผสีหยังเนาะบัดนี้
ของข้าวสีชมพู
ห้อง
กูสีส้ม
เสร็จแล้ว
สีส้ม เอา
มันสีแดงหรือเปล่า
มาได้ค่ะกินข้าว